อานนท์ ไม่ต้องเศร้าใจไปหรอก พุทธะอยู่ในทุกหนแห่ง ในใบไม้ ในแม่น้ำ หรือว่าในแสงแดด ลมที่สัมผัสตัวเจ้าก็คือพรจากเราอานนท์ เรายังอยู่ในดินทรายนี่ด้วยนะ อานนท์ เราอยู่ในตัวเจ้า เราอยู่ในใจเจ้า นอกกายเจ้าเราปกคลุมเจ้าจากทุกหนแห่ง
คนพูดกันว่าการเดินบนน้ำหรือเดินบนอากาศคือปาฏิหาริย์ พุทธะบอกว่าปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่เดินบนน้ำหรือว่าบนอากาศ แต่คือการเดินบนโลก ปาฏิหาริย์เกิดรอบตัวของเราทุกวัน แต่ว่าเรามองข้ามไป ฟ้าสีคราม เมฆสีขาว ที่เปลี่ยนรูปทรงทุกชั่วขณะ มีใบไม้หลากหลายแบบบนต้นไม้ เด็กเล็กน่ารักมีแววตาที่กระตือรือร้น เหล่านี้คือปาฏิหาริย์ของชีวิต
วิญญาณบริสุทธิ์นับหมื่นหมื่นดวง เดินบนหนทางแห่งความรักและเมตตาที่พุทธะเป็นผู้นำทาง รอยเท้าเหล่านี้เริ่มจากพุทธะเดินไปศรีลังกาเนปาล ทิเบต จีน พม่า อินโดนีเซีย เวียดนาม ญี่ปุ่น และอีกฟากของมหาสมุทรกว้างใหญ่คืออเมริกา มันรายล้อมอยู่ทุกหนแห่งบนโลกใบนี้ เมื่อ 2,500 ปีก่อน พุทธะทำให้โลกมีความสุข เรายังรู้สึกถึงพระองค์และจะเป็นแบบนั้นไปจวบจนวาระสุดท้ายของโลก จงเป็นตะเกียงของตัวเอง จงตื่นอยู่เสมอ และจงเดินไปตามทางของหลักธรรมที่เรียนรู้ จงตั้งสัมมาสติให้มั่น จงอยู่กับตัวเอง จงอย่าเดินตามผู้อื่น ทุกคนนั้นมีความไม่มั่นคง จงมั่นคงท่ามกลางผู้อื่น จงขยันและหมั่นเพียรศึกษา อย่ายอมรับความล้มเหลว จงเป็นตะเกียงของตัวเอง อานนท์ อย่าเศร้าไปเลย เราไม่ใช่พุทธะคนแรก ที่มายังโลกนี้ และไม่ใช่คนสุดท้าย ในภายหน้าจะมีพุทธะมาอีกหนึ่งคน เขาจะเที่ยงธรรม เขาจะปราดเปรื่อง เขาจะเป็นตัวอย่างของเพื่อนมนุษย์ เขาจะพูดถึง ความจริงอันสูงสุดที่เราเคยพูดถึงแล้ว เขาจะเผยแผ่ศาสนา ที่จะมีจุดเริ่มต้น เช่นเดียวกับที่มีจุดจบ เขาจะใช้ชีวิตอยู่ในศาสนาจนเป็นที่เคารพบูชา สาวกของเรา มีจำนวนนับพัน แต่สาวกของเขานั้นจะมีไม่สิ้นสุด เขาจะมีชื่อว่าพระศรีอาน วันนี้เรากำลังเดินผิดทางจากที่พุทธะชี้ทางให้ สงครามความรุนแรงและสิ่งที่ไร้มนุษยธรรมกำลังเกิดขึ้นทั่วโลก เป็นข้อพิสูจน์ว่าเราถูกแบ่งด้วยชื่อของประเทศและศาสนา มนุษย์กลายเป็นศัตรูของกันเอง หลายร้อยปีมานี่เราหมกมุ่นกับสงครามเพื่อความพอใจของตัวเองเราไล่คว้าหาสิ่งที่ต้องการน้อยใหญ่ จนทำให้คำสอนและหนทางที่พุทธชี้นำให้ ค่อยๆหายไป จากชีวิตของเรา